สิ่งที่เจอถ้าเป็นในภาษาเซลล์เขาก็จะเรียกว่าแขวนใบจอง ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอจากงานมอเตอร์ทั้งนั้นเลย ถือว่าเตือนภัยเนาะเวลาจะเลือกซื้อรถนะคะ เราอยากคำนึงถึงแต่โปรโมชั่นเนาะ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ KroBrave เซลมิตซูที่โชว์รูม RMA ลุมพินีพระรามสี่ ตอนนี้นะครับสถานที่ของเราเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้เราอยู่ที่รถอะไรนะครับ
Xpander ค่ะ
ครับกับเซลล์ใบหลิวนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหา
ใช่ ค่ะ
ที่เจอของลูกค้าเนาะ
ค่ะ
แล้วเนื่องจากว่าการที่เราจะเจอปัญหาของลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกับเซลล์ที่มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ
อืมเยอะมาก
ใช่ผมก็เลยแบบว่าเรียนเชิญเลยครับเป็นเขาเรียกว่าเซลล์ในตำนานครับ
<laughs> เรียนเชิญ ตามอยู่นานเลย
ใช่ ก็คือเซลล์ใบหลิวนั่นเองนะครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
เจอปัญหาของลูกค้าเนอะ
ค่ะ
ครับเป็นปัญหาเลยครับ
ส่วนใหญ่เนาะเอาเอาประสบการณ์ที่หลิวได้เจอมาเนาะก็มันใกล้ช่วงงานมอเตอร์ มันจะมีงานมอเตอร์เอ็กโปใช่ค่ะ
มอเตอร์เอ็กโปเนอะอ๋อ
เดือนหน้านี้แหละใช่ค่ะ
เดือนหน้าเดือนหน้า
มันจะอยู่ช่วงประมาณปลายปลายเดือน ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอจากงานมอเตอร์ทั้งนั้นเลย
แน่นอนว่ามันจัดงานใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าต้องจองมาแบบเยอะมาก
ใช่ใช่
ก็เลยแบบมีปัญหาให้พบเจอ
ใช่ใช่ก็คือส่วนหนึ่งเลยเนาะมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะเวลาที่หลิวเจอเนี่ยเวลาลูกค้าเข้าไปจองในงาน เน้นไปจองที่งานเลยซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่เจอถ้าเป็นในภาษาเซลล์เขาก็จะเรียกว่าแขวนใบจอง
อ๋อ แขวนใบจองครับเพื่อนๆมันคืออะไรครับ
ใช่ ถ้าเกิดว่าจะแจ้งตรงๆเลยอะมันก็หมายถึงว่าการจองรถที่ไม่ได้รถอืม
อ๋อจองรถแต่ไม่ได้รถ
ใช่ค่ะ <laughs> ได้แต่ใบจองกลับบ้านกอดใบจองไว้เลยแต่ไม่ได้รถแน่นอน
ไม่ได้รถครับ
ใช่
อ้าวแล้วเพราะอะไรอะครับ
คืออย่างนี้ค่ะหรือต้องแจ้งตรงว่าทั่วประเทศเลยทุก dealer นะคะเขาก็จะมีถ้าเป็นในภาษาของพวกเราอะไรเงี้ยก็จะเรียกว่า margin นะคะหรือว่างบการขาย
อ๋อ งบการขาย
ใช่ทุกที่เนี่ยจะใกล้เคียงกันหมดเลย
ใกล้เคียงกัน
ใช่
เป็นงบที่แบบว่าถ้าใช้งบไม่เยอะ
ใช่ค่ะ
เซลล์ก็จะได้ค่าคอมเยอะใช่ไหมครับ
ใช่แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ค่ะเซลล์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะดันให้ลูกค้าเกือบทั้งหมดเลย
เกือบทั้งหมดเพื่อให้แบบมอบประโยชน์ให้กับลูกค้ามากๆอะนะครับ
อืม ใช่ มันเป็นสิ่งที่ลูกค้าควรจะได้เนาะ
อืม
อืม
ลูกค้าก็เลยต้องรีบจองเพื่อที่จะได้สิทธิ์ของงบนั้น
ใช่ส่วนหนึ่งด้วยแต่ว่าปัญหาที่เจอไอ้ที่แขวนใบจองอะค่ะก็คือว่าลูกค้าได้โปรโมชั่นที่มันเวอร์วังอลังการมาก
มันเวอร์วังอ๋อเวอร์เกินไปอะครับเพื่อนๆต้องดูดีๆด้วยนะครับ
ใช่ อ่ายกตัวอย่างเลยเนาะก็อย่างล่าสุดอะค่ะหลิวได้เจอลูกค้าปาเจโร่งบการขายของปาเจโร่เนี่ยมีไม่ได้เยอะมากใช่ส่วนรถไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โดยประมาณนะคะจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ไม่ได้เยอะมาก
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ประมาณนี้นะคะแต่ว่าลูกค้าที่เขามาแจ้งหลิวเนี่ยเขาแจ้งว่าส่วนลดเขาอะได้อยู่ที่ สองแสน
โอ้โห
โอเวอร์ไหม
โอเวอร์แบบเกินเท่าเท่าตัวเลยนะครับ
<laughs> ใช่เกินเยอะมาก
เกินเกินมากเกินมาก
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะนัดรับรถเซลล์ก็บอกตกลงในวันนั้นนะตกลงไลน์ตกลงเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยพอถึงวันจริงๆเซลล์บอกว่ารถยังไม่ลง
มันก็ไม่ได้เรียกว่าจองเนอะจองไปแล้วแล้วไม่ได้รถโหมันก็ไม่ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ ถือว่าเตือนภัยเนาะ
ครับ
เป็นเตือนภัยให้กับลูกค้านะคะ ที่กำลังจะออกรถเร็วๆนี้ว่าในกลุ่มของเซลล์เนี่ยก็จะมีทั้งเซลล์ที่น่ารัก แล้วก็เซลล์ที่อาจจะเกเรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เวลาเลือกซื้ออะไรเงี้ยแนะนำคุยกับเซลล์ที่เรารู้สึกว่าเขาจะดูแลเราต่อได้
ที่รู้สึกว่าอุ่นใจจริงใจ
ใช่ ใช่
นะครับ
เพราะว่าโปรโมชั่นแต่ละที่จะใกล้เคียงกันทั้งหมดเลย เซลล์ก็มีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาการขายเนาะไม่ใช่เจ้าของ dealer
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่เจ้าของเงินเนาะเออจะให้เหมือนแบบควักโอเวอร์สมมุติบริษัทเขาให้งบการขายของรถคันหนึ่งมา
ให้หมดเลยอย่างเงี้ย
สมมุติว่าให้มา สามหมื่น แล้วลูกค้าบอกว่าอยากได้ส่วนลด สามหมื่น พร้อมของแถมแบบประมาณ ห้าหกสิบ รายการ
โอ้โหห้าหกสิบรายการนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สมมติตีเป็นเลขกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สามสี่หมื่น ได้
เกือบพอๆกับส่วนลดเลยนะ
อีกเท่าตัวหนึ่งเลย ใช่ใช่แล้วเราจะไปเอาเงินจากตรงไหนมาทำเป็นของแถมนั่นแหละค่ะ
ใช่
ก็คือมันก็เลยเกิดปัญหาว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้อยากได้ทั้งส่วนลดอยากได้ทั้งของแถม แล้วก็แคมเปญแต่ละแคมเปญอะส่วนลดของแถมมันไม่เหมือนกัน
ถ้าเราจะเอาทั้งส่วนลดและของแถมด้วยสำหรับ Pajero เนี่ยคือมันเป็นแคมเปญที่ไม่มีจริงถูกไหม
ค่ะ ถ้าไอ้สองแสนที่บอกไว้เมื่อต้นนะคะไม่มีจริงแน่นอน
ถ้าอืมถ้าตามถ้ายอดตามนั้นเลยก็คือไม่มีจริงแน่นอน
ใช่ ตอนนี้ลูกค้าก็ทราบแล้วว่าตัวเองโดนแกง เขาบอกว่าโดนแกงหนักมาก คุณหลิวโดนแกงหนักมาก รับไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้ นั่นแหละค่ะ คือประสบการณ์ที่หลิวเจอ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีเคสเดียวนะคะ มีเยอะมาก
ครับ
ฝากถึงเนาะสำหรับลูกค้าที่หารถอยู่หาโปรโมชั่นดีๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดอยากลองเช็คหลายๆที่ลองเอาสัก สามสี่ ที่อะค่ะ มาเทียบกัน ถ้ามันใกล้เคียงกันให้เลือกเซลล์ที่เรารู้สึกอุ่นใจ
ว่าอุ่นใจไม่เจออุ่นใจก็มาเจอเซลล์ใบหลิวได้นะครับ
ได้โอ้อุ่นใจมากค่ะ <laughs>
ดูแลอย่างดีเลย <chuckles> จะมีหลักอีกอย่างหนึ่งเนอะก็คือเราดูแคมเปญที่มันไม่ได้โดดเวอร์เกินไป
ใช่ค่ะ
ดูที่มันค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วก็เลือกเซลล์ที่บอกว่าอุ่นใจได้นั่นเอง
ใช่ แคมเปญปกติทั่วไปเนี่ย ถ้าลูกค้าเน้นที่ส่วนลดลูกค้าก็จะได้ส่วนลดแน่นๆเลยเต็มๆเลย
อืม
สมมุติงบการขายมี สามหมื่น ลูกค้าเอาไปเลย สามหมื่น
ลดสามหมื่นเลย
ใช่ แต่ว่าของแถมที่จะได้เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะเป็นของแถมที่จำเป็น อย่างเช่นประกันภัยที่ลูกค้าจะต้องมีพร้อมพรบประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถป้ายแดงยังไงก็ต้องมีประกันภัยชั้นหนึ่งมาพร้อมกับพรบนะคะ แล้วก็เราก็ยังมีฟิล์มกรองแสง มีคิ้วกันศาสตร์ให้
คิวกันศาสตร์ด้วย
ใช่ แล้วก็มีในส่วนของบริการหลังการขายอย่างพวก warranty ห้าปีหรือ หนึ่งแสน กิโล คูปองค่าแรงเช็คระยะ สิบ ระยะหรือ หนึ่งแสน กิโล แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็มีของแถมพื้นฐานค่ะประมาณประมาณเกือบเกือบยี่สิบรายการเหมือนกันใช่
ยี่สิบรายการเลย
ก็ถือว่าก็คุ้มอยู่ส่วนลดอัดเต็มเลย
คุ้ม
แล้วก็อีกโปรนึงนะคะ ก็จะเป็นโปรที่ได้ทั้งส่วนลดได้ทั้งของแถมที่ตัวเองอยากได้อะไรเงี้ยก็เฉลี่ยกัน
ของแถมด้วย <chuckles> ครับ
สมมติจากเราจะได้ สามหมื่น เราก็ไม่ได้ไม่ถึง เราก็จะได้สัก สองหมื่น
ก็แบ่งมาสักหมื่นหนึ่งไปเป็นของแถม
ของแถมพิเศษ อย่างเช่นแบบเราอยากได้สเกิร์ตรอบคันแบบจัดเต็มเลย ท่อคู่อย่างดีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม
เราก็หักส่วนลดออกหมื่นนึงช่วยกันช่วยกันช่วยกันเซลล์ไม่ได้มีค่าคอมเยอะนะคะ
ครับ ช่วยกันช่วยกัน ใช่ๆเพราะอย่างน้อยแบบเวลา ติดปัญหาก็สามารถติดต่อเซลล์ได้อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
เราก็มีเซลล์ดีอะเนาะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาก็มีนะ
ครับ
มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกือบทุกรุ่นเลยนะ
เกือบทุกรุ่นครับ
ใช่ ถ้าเกิดอยากได้โปรแบบไหนอะไรเงี้ย ติดต่อกับเซลล์
ครับ
อยากได้อะไรสมมติเดินเข้าโชว์รูมมาเลย บอกพี่อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เซลล์เขาก็จะเสนอใบราคาให้
ครับ ใช่ เซลล์ก็จะแนะนำแคมเปญเองอะครับสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ครับ
ใช่ ใช่ใช่ทุกเงื่อนไขมีการยืดหยุ่นได้ แต่ไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นแบบโอเวอร์ไปเลย
เกินไปอะเกินงบ
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ
แล้วสำหรับวันนี้ก็โหได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับเซลล์ในตำนาน
ตั้มอยู่นาน ไม่ละเอียดสักที
ใช่ครับ งานสุดๆครับกับเซลล์ใบหลิวนั่นเองนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับผมถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยอยากติดต่อเซลล์ใบหลิวนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปชมเพจได้เนอะมีเพจด้วย
ใช่ค่ะ ชื่อเพจจะยาวนิดนึงนะคะ search แค่ตรงช่องค้นหาค่ะว่ามิตซูพระรามสี่ก็ได้แล้วก็จะเจอ
ครับของ Facebook ครับมิตซูพระรามสี่ครับ
ใช่ค่ะ มิตซูพระรามสี่แล้วก็เป็นมิตซูลุมพินีสาขาติดกับ เอ็ม อาร์ ที เนี่ยชื่อประมาณนี้เลยค่ะ ติดกับ
ใช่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 
เอ็มอาร์ทีลุมพินีอะไรประมาณนี้ by เซลใบหลิว ติดตามด้วยนะคะ
ติดตามด้วยครับ ถ้าสังเกตที่หน้าโปรไฟล์นะครับ
<laughs>
ก็จะเป็นรูปของของเซลล์ใบหลิวเลยครับ
เป็นหน้าอย่างนี้แหละ ใช่ จะเป็นหน้าอย่างนี้เลยหน้ากลมๆอ้วนๆแบบนี้แหละ
ใช่เจอเจอแน่นอน แล้ววันนี้มีข้อคิดอะไรครับผม
สำหรับข้อคิดวันนี้เนาะหลิวก็อยากจะเตือนกับลูกค้านะคะว่าเวลาจะเลือกซื้อรถนะคะ เราอย่าคำนึงถึงแต่โปรโมชั่นเนาะอยากให้คำนึงถึงในส่วนของหลังการขายด้วยนะคะ เพราะว่าการเลือกซื้อรถกับเซลล์เนี่ยเออ
เซลล์ ที่จริงใจนะครับ
ใช่ มันก็จะเป็นข้อดีกับลูกค้าเองนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้เซลล์ดีนะเขาก็จะบริการเราไม่ว่า
ดีมากๆครับ
ใช่ใช่เวลารถเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเราคิดอะไรไม่ออกเราโทรหาเซลล์ได้
ครับ
แต่ถ้าเราไปเจอเซลล์ที่ค่อนข้างเกเรหน่อยอะไรเงี้ยเราอาจจะติดต่อเขาไม่ได้เลยนี่แหละอยากฝากตรงนี้ไว้ค่ะ
เจอเซลล์ที่บอกว่าเกเรหน่อยอย่างเงี้ย เราก็จะกังวลเนาะ
ใช่
สู้แบบเราสบายใจดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับวันนี้กระผมนะครับก็เบฟลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับ
ค่ะบ๊ายบาย